สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆสุขุสุขคนนะครับพอกันคือเก่านะครับช่องเมษาลำซิ่งนะครับ มื้อนี้มือ ทีมงานเมษาลำซิ่ง ก็ได้มาเอาบักนัดอีกคือเก่านะครับมื้อนี้นะครับ มื้อนี้ก็มาหอดสู่หัวหอดหัวหอดสวนแล้วนะครับ ทีมงานเมษาลำซิ่งนะครับ ทีมงานขยันขันแข็งนะครับทีมงานของเมษาลำซิ่งนะครับ มื้อนี้ก็ได้มาหอดหัวหอดสวนแล้วเอาบักนัดมาให้กับน้องสร้างของเฮาได้อยู่ได้กินนะครับ งามหลายนะครับสวนบักนัดนะครับพี่พี่น้องๆครับ อยู่ในป่าปามบักไงนะครับ นะครับทีมงานเมษาลำซิ่งนะครับ ทีมงานขยันขันแข็งกำลังสับบักนัดอยู่นะครับตอนนี้นะครับ พาท่านไปเบิ่งไกลๆนะครับ
ได้เลยที่หน่อย วันนี้เงินส่งมันไปหางานสร้างเลย
ทีมงานเมษาลำซิ่งนะครับ
ฮะ นั่นเลยว่าอ่านไปหลายๆเลยเหรอ
จะคอยติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ เต็มคอกแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ทีมงานเมษาลำซิ่งของเฮานะครับ นี่ครับ ตัดไว้เสียสะเลยนะครับ ทีมงานขยันขันแข็งนะครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกคะแนนนะครับที่ท่านได้ช่วยอุดหนุนออเดอร์ผลไม้ของน้องสร้างของเฮานะครับ เฮาก็มีต้นทุนนะครับ ได้นำมาเอาสับปะรดให้กับน้องสร้างของเฮาได้กินนะครับนี่นะครับ คะแนนของท่านสู้ๆคุณนะครับ คะแนนของพ่อพ่อแม่แม่นะครับ ที่ท่านได้ซอยอุดหนุนออเดอร์ผลไม้ของน้องสร้างนะครับ เฮาก็ได้ส่วนนี้นะครับ นี่ครับได้นำอ่าได้บักนัดไปให้กับน้องสร้างของเฮาได้อยู่ได้กินนะครับ ก็ขอขอบคุณขอบคุณสุขุสุขคนนะครับแม่แม่นะครับ จะคอยพอกันเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับครับตอนนี้ก็เต็มรถแล้วนะครับ เต็มรถมากากเลยนะครับ พร้อมสิกลับบ้านแล้วนะครับ จะคอยพอกันเท่านึงนะครับ ตอนหอดเมื่อบ้านนะครับตอนหอดบ้านนะครับ มื้อนี้นะครับก็ได้เตรียมรถแล้วนะครับ จะคอยพอกันอยู่บ้านนะครับ ครับตอนนี้ทีมงานเมษาลำซิ่งมาหอดบ้านหอดซองแล้วนะครับ กำลังสีลงหมักนัดอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณขอบบุญนะครับแม่แม่ใจบุญสุขุสุขคนนะครับพร้อมกับแม่สะพานบุญนะครับ ทุกคะแนนนะครับ ที่ท่านอุดหนุนออเดอร์ผลไม้ของน้องสร้างนะครับ อ่าพอควันไม่ควรของเฮาก็ได้ไปนำผลอ่านำสับปะรดนะครับ มาให้น้องสร้างของเฮาได้อยู่ได้กินแล้วนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ สุขุสุขคนนะครับ ทุกคะแนนเลยนะครับ ที่ท่านเมตตานะครับ อ่าช่องเมษาลำซิ่งก็ขอไว้ที่นี้ก่อนนะครับจะค่อยขอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบพระคุณท่านหลายๆนะครับ ที่ท่านรับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเนยครับ ฝากไว้น้ำเนยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่ๆน้องๆนะครับ